การภาวนานี่ถามว่าจําเป็นต้องนางดนบโมอันนี้โดยพื้นฐานแล้วถ้าฝึกใหม่ก็ต้องให้มีระยะเวลาของมันอย่างหน่อย30สินาทีแต่ั้นก็พัฒนาขึ้นไปเป็นชัวโมงหนึ่งเป็นสองสัปโมง,มงให้ใ้ฝึกนางดุในเพื่อเพื่อคมคมกิเลสมังเทอกิเลสมันมัน,มนบ่อยากปฏิบัติแต่ถ้าต้องคมมันเน่ยบวตามใจมันลายจนกว่า้าปฏิบัติเข้าใจในัปฏิบัติของสมถะลนวิปัสนาของการภาวนาเนี่ย ขั้นเขาได้ตนนั้นแล้วเขาบจะเปลี่ยนนั่งกันว่าหลังจากปฏิบัติที่เข้าใจแล้วยางก็หูนอนก็หูเอ็นว่าในอิริียาบต่างๆนะหูมัเอ็นว่าให้เป็นวิธีชีวิตประจําวันเท่าเฮ็ดยังทุกวันแวเขาหูหูเบาเฮ็ดยังการที่ไปฝึกนะขั้นตอนของการฝึกนะมันก็มีล้วขั้นตอนองมันว่าการนั่งจักรนทีจักสะวูงการยืนการยางการกู้เยื้อเคลื่อนไหวต่างๆนะมันจะมีระยะเวลาของของการปฏิบัติอันนี้ขึ้นกับวิพัฒนาจารที่จะกระโดดให้เขาว่าพวนี้ควรนั่ง สมดจควรอย่างสมดจควรปฏิบัติแบบใดคือโดยโดยองค์ที่เพิ่นปฏิบัติมาแล้วนี้การนั่งก็เปลี่ยนส่วนหนึ่งแต่ว่าพมดมาต้องนั่งทุกทุกสัปโมงทุกทุกระยะเวลาผู้ปฏิบัติเข้าใจธรรมแล้วเหมืนเพื่นทึกอาการเคลื่อนไหวของอิงิยาต,ต่างๆในเป็นการปฏิบัติการที่หน้าที่เป็นการปฏิบัติธรรมส่วนฝูฝึกใหม่จําเป็นตัวได้มีขั้นตอนของการปฏิบัติในนั้นเวลาเขา,านั่งฝึกมันก็จะมีอารมณ์ที่ทผ่านเข้ามาทางทวารทั้งหกแต่หูทั้งเลี้ยงกระจาจเพื่อเอ็นว่าอันยตนะภายนอก แีใ่ในภายในกระทบกันมันจะเป็นอารมณ์หนึ่งแล้วจะมีมีขั้นตอนในการาแก้ไขาอารมณ์นั้นนี่มีระจารยระปจิหัวผู้ปฏิบัตนินี้เกิดอ,อารมณ์ยังขึ้นปัญญาสามารถแก้แก้อารมณ์ให้ได้การภาวนาหรือการปฏิบัติธรรมนี้การนั่งโดนหรือโบโดนนี้ขึ้นกับขั้นตอนของการฝึกที่ครูบาอาจารย์จนจะแนะนําลูกศิษย์ที่มาปฏิบัติธรรมนี้ผู้ใดที่เริ่มเริ่มฝึกใหม่ก็ต้องได้มีขั้นตอนของการนาั่งของการปฏิบัติ มีระยะเวลาของมันแต่ว่า้าผู้ที่เคยฝึกแล้วมีเพิก็กจะแในนำอีก,อกขั้นตอนหนึ่งในการปฏิบัติ